วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องบักเทาของพี่นะครับพาไปขี่เล่นกันดีกว่าโอ้โหโอเคเฮ้ยมันทางกูไปแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียพี่โน่ไอ้เฮียโอ้ไอ้สัตว์แม่งไวกว่ากูอีก โอ้ยตรงไปก็ชลบุรีจะไปทำเฮียอะไรชลบุรี ฮะไอ้เฮียกรุงเทพยังเที่ยวไม่หมดเลยกูไปชลบุรีแล้ว ไปแล้ว โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะจ๊ะก็พบกับพี่อีกแล้วในช่อง nosr15 แล้วนะจ๊ะ วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องบักเทาของพี่นะครับพาไปขี่เล่นกันดีกว่า <laughs> วันนี้เนี่ยก็จะเสี่ยงตีนนิดๆหน่อยพาไปขี่ตรงเส้นแถวตัดใหม่ตรงอะไรนะเกษตรนะฝั่งนู้นอ่ะ
Okay.
ก็จะเป็นฝั่งนู้นแบบไป warm ไง ไปลอง warm หน่อยว่ารถก็ไม่ค่อยสตาร์ทนานนะครับผม รถติด <laughs> โอ้ย ดีนะบักเทามา ก็ ช่วงนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับผม พอดีแก้ไขปัญหาทางเทคนิคกันหน่อยนะครับผมมีปัญหากันนิดหน่อย ก็ จะพยายามถ่ายคลิปลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเรารอติดไฟแดงทางเดิมสักแป๊บหนึ่ง ว่าไปตอนที่เราไปทางฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า
A few moments later.
โอ้โหโอเคเฮ้ยมันทางกูไปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ไอ้ชิบหาย โอเคนะครับผมก็ตอนนี้พี่ก็จะได้ขี่ออกไปแล้วนะครับไป โอ้โหแรงโพดไอ้เหี้ย แรงโพด ไอ้เหี้ยบิดคันเร่งแม่งกระจาย คนอยู่มือเลยมั้ง โอเคนะครับก็ตอนนี้โอ้ยเหี้ยกูติดไฟแดงอีกละ ที่เดิมไอ้เหี้ย เอ้ย ไฟเขียวสักที ไป พี่ลำพังพี่ BR15 กับ2คันนี้พี่ก็หมดหลายบาทแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ ขี่มาตรงเส้น อะไรนะตรงไหนวะ อันเนี้ย โอ้พี่ฟีโน่จะแข่งกับผมปะล่ะ <laughs> ไป อุ้ย ตกใจหมด <laughs> แฟชั่นไอแลนด์นะครับผมเราก็จะไปขี่ทางเดิมนี่แหละ ไปทางแฟชั่นไอแลนด์นะครับผม รถพี่ก็จะเป็น step down low นะจ๊ะ ก็คือแบบถามว่า step down low เนี่ย คือมันต้องจำเป็นต้องลูกใหญ่ไหมอะไรไหมมันก็อยู่กับการขับขี่ของเราด้วยนะครับผมจะลูกใหญ่แค่ไหนถ้าเราไม่ทำการดูแลรักษามันนะครับมันก็พังได้เหมือนกันนะผมเห็นปะพี่บิดแบบจะหมดปอกอะมันก็แบบไม่พังอะโอ้ยเฮียพี่โน่ไอ้เฮีย โอ้ไอ้สัตว์แม่งไวกว่ากูอีก โอ้ยเฮีย64อะ64เอามาหน่อยว่ะ โอ้ตามทันตามทันโอ้ยพวกกูชนะแล้ว <laughs> สุดโคตร <laughs> ฟีโน่แรงจริงนะครับโอ้โหพี่จะได้ลงอันนี้ไหมเนี่ย กูไม่น่ามาเลยไหว <laughs> ถ้าไม่มากูก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้เองดูเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเฮีย กูโดนจับบ่ นี่ก็จะเป็นสวนสยามเก่าหรือเปล่า ถ้าไปทางนู้นก็จะเป็นทางไปโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับก็จะออกทางพวกมีนบุรีไปนู่นเลยนะผมไปอย่างไกลไอ้เหี้ย ไปไกลชิบหาย โอ้เบิกคันเร่งไง <laughs> สุดโพดไอ้เหี้ยเบรกไม่ดีนี่กูไปจะจูบท้ายเขาเลยชิบหาย โอ้ยใจเย็นพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูผิดอีกละ โอ้ ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าชุมนุมแบบชมรมผู้อาวุโสอะ ตรงไปก็ชลบุรีจะไปทำเหี้ยอะไรชลบุรี ฮะไอ้เหี้ยกรุงเทพยังเที่ยวไม่หมดเลยกูไปชลบุรีแล้ว <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับก็ถ้าพี่จะพยายามลงคลิปได้ก็พยายามลงนะครับผม ยังไม่มีเวลากำหนดเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอ้ไป บิดหมดปอกไอ้เหี้ยสุดโคตร <laughs> ไอ้เหี้ยเอาแล้วไปแล้วโซนิกแรงโคตร เอาไว้ ไปไหม โอ้โหสุดโคตรไปแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งถนนหมดอีกแล้ว แบบหมดบิดไม่เต็มมือเลย ไป การใช้เบรกหลังเป็นสิ่งสำคัญเลยนะผมเป็นการแบบทำให้รถเราชะลอนะไอ้เหี้ยใช้เบรกหน้าทีเดียวเราก็หน้าขมำได้นะ เห็นไหมถ้าเราไม่กำเบรกเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เบรกหลังช่วยเนี่ยเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย อันตรายนะครับ อันตรายเหลือเกิน เบรก10อง 10A อย่าไปใส่นะครับผมฆ่าตัวเองชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับทางนี้ก็จะเป็นทางแบบตำรวจหาแดกตามเคย เดี๋ยวนี่โอเคไป ตำรวจไม่มีโอเคทางโล่งสะดวก ไปพี่อีกรอบ บอกแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยลอยลอยลอยสัตว์ลอย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยป้าแกก็เดินชิวเลยไอ้หมายเดินแต่ทางนู้นนะไม่มองทางนี้เลย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งบิดมันจริง <laughs> ไอ้เหี้ยตัวกูลอยเลยไอ้เหี้ยลอยบุ๊บมึง <laughs> โอเคครับก็หอมปากหอมคอนะผมกับการเอาบักเทา มา วอร์ม นะผมมาวอร์มมาขี่มาเล่นกันนะผม
Okay.
ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะขี่เข้าบ้านแล้วเนี่ย ก็น้องๆอาจจะชอบบักเทากันนะครับผมพี่ดูจากยอดวิวแล้วนะครับผมก็ส่วนมากน้องๆก็จะดูจากบักเทากันนะครับผมก็พี่จะพยายามทำคลิปบักเทาออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะขี่เข้าบ้านละ <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวพี่ก็จะขี่เข้าบ้านแล้ว โอเค พฤติกรรมอันไหนที่ไม่เหมาะสมน้องๆก็ไม่สมควรเลียนแบบนะครับผม อันตรายนะครับขี่รถบนถนนหลวงด้วยนี่ยิ่งสำคัญเลยนะครับผม อันนี้เป็นการถ่ายคลิปเฉยๆนะครับ ถามว่าทางการถ่ายคลิปถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันก็ฆ่าชีวิตเราได้ไหมมันก็ฆ่าชีวิตเราได้นะครับผม ติดไฟแดงละ น่าเบื่อน่าเบื่อ โอ้ผู้สาว กูไม่มีผู้สาวนั่งซ้อนอะ เฮ้ยปวดหัว เห็นความรักแล้วกูอิจฉา เฮ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยวนี่กูตายนะ ไปต่อ โอเคนะผมก็บักเทานะครับผมหลังจากนี้นะครับผมก็ พี่จะพยายามออกมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ ติดตามบักเทา กันนะว่าพี่จะทำการเปลี่ยนอะไรอะไรให้ดูนะครับผมเปลี่ยนอะไรอะไรให้ดูนะครับก็ ติดตามรอชมกันนะครับผมสำหรับ บักเทาของพี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะขี่เข้าบ้านแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อยตูดเหลือเกิน ขี่โซนิกไม่รู้เป็นไรเมื่อยตูดเมื่อยตูด <laughs> ครับ โอ้โหปิดทางสักกูมิดเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหกูไปได้ไหมนี่ ก็ ไป ไป แล้วไป ไปแล้วจ้า ไปแล้ว โอ้ยเหี้ยกระชาก โอ้โห พี่จะเลี้ยวไหมพี่จะเลี้ยวไหมพี่จะเลี้ยวไหมไอ้เหี้ย ไปแล้วไป ไป โอ้โห ยังนิ่งๆอยู่ โอ้หน้าสั่นเลยเหี้ยหน้าไม้สั่นเลย โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยนะจ๊ะกด ช่องเฟซของพี่ก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหแม่งทางขี้ไก่ที่ไหน วอดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขึ้นรอบสูงเกินอ่ะ